ประสานใจสายใยน้องพี่ สืบประเพณีศรีปทุมรากฐานแหล่งรวมศึกษาสูงค่าวิชาการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันภัคพรศรีสกุล นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหนังสืออ่านนอกเวลาค่ะ iMarketing สิบจุดศูนย์ สิบ กลยุทธ์การตลาดออนไลน์เขย่าโลก ซึ่งหนังสือเล่มนี้เรียบเรียงโดย สิบ กูรูผู้เชี่ยวชาญการนำเสนอสื่อออนไลน์ มาประยุกต์ใช้ในเชิงการ
คำว่าโซเชียลมีเดียจึงหมายถึง สื่อสังคมออนไลน์ที่มีการตอบสนองทางสังคมได้หลายทิศทาง โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต พูดง่ายๆก็คือเว็บไซต์ที่บุคคลบนโลกนี้สามารถมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกันได้นั่นเองค่ะ สื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียได้ถูกนำมาพูดถึงและนำมาประยุกต์ใช้งานในเชิงธุรกิจ สื่อที่ใครๆคิดว่าเป็นเพียงกระแสและแฟชั่น แต่กลับสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจได้มหาศาล ด้วยต้นทุนเพียงน้อยนิด เมื่อเทียบกับสื่อการตลาดในรูปแบบเดิม เพียงถ้าคุณรู้จักนำมันมาใช้งานอย่างมีขั้นตอนและเทคนิค และทำสิ่งที่คิดว่ายากให้เป็นเรื่องง่าย สามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเอง อะไรคือกุญแจสู่ประตูแห่งความสำเร็จของแบรนด์ชั้นนำ ที่นำสื่อดิจิทัลและสื่อโซเชียลมีเดียมาสร้างแบรนด์และสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจ เหล่ากูรูออนไลน์ทั้ง สิบ ท่านมีคำตอบให้คุณในเล่มนี้แล้วค่ะ
การอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกอ่านบทใดก่อนก็ได้ ตามความสนใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษา อาจารย์มหาวิทยาลัย นักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ หรือเจ้าของธุรกิจ คุณสามารถได้รับประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้อย่างแน่นอนค่ะ ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือทั่วไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
บานเรือบินถิ่นนี้